รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนัดหารือเรื่องการปรับค่าโดยสารรถสาธารณะทางบกทั้งระบบในวันที่ 27 กันยายนนี้ค่ะ ส่วนการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะคะก็มีความคืบหน้าไปมากทีเดียวค่ะ พลอากาศเอกประจิน จั่นตองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเป็นประธานพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์และทำบุญหัวเจาะอุโมงค์รถไฟฟ้าโครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินสัญญา 2 ช่วงสถานีสนามชัยสถานีท่าพระซึ่งการก่อสร้างขณะนี้คืบหน้าไปกว่า60%ค่ะ คาดว่าจะเปิดบริการได้ภายในปี 2559 ส่วนกรณีที่เอกชนจะบริหารโครงการรถไฟฟ้าส่วนต่อขยายนั้น รัฐมนตรีคมนาคมยืนยันว่าจะพิจารณาอย่างรอบคอบเพื่อประโยชน์ของประชาชนค่ะ
จะต้องดูทั้ง 3ด้าน ด้านที่ประชาชนได้รับประโยชน์สูงสุด ด้านที่ทางรฟม.ก็จะไม่เอื้อประโยชน์ให้กับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ด้านที่บริษัทนั้นก็จะสามารถเข้ามาดำเนินกิจการได้ในลักษณะที่เป็น win-win solution ของทุกฝ่ายนะครับ ตรงนี้เนี่ยขอเวลานิดนึงแล้วก็คงจะทำทุกอย่างให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ
และในวันที่ 27 กันยายนนี้จะจัดประชุมเชิงปฏิบัติการกับหน่วยงานด้านขนส่งทางบก เช่น ขสมก.รฟม.บขส.เพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาต่างๆ รวมถึงจะหารือเรื่องค่าโดยสารรถไฟฟ้าใต้ดิน ที่จะครบกำหนดการตรึงราคาสิ้นเดือนนี้ค่ะ เบื้องต้นกระทรวงคมนาคมต้องการให้ยืดเวลาการขึ้นราคาออกไปให้นานที่สุด หรืออย่างน้อยถึงสิ้นปีนี้ หรือถ้าจะปรับขึ้นต้องขึ้นให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ สำหรับผู้ประกอบการรถแท็กซี่ที่ขอปรับค่าโดยสารจะมีการหารือหลังวันที่ 27 กันยายน โดยจะเชิญตัวแทนกระทรวงพลังงานและบมจ.ปตท.มาหารือด้วยค่ะ